ยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรอใครยำเกรงต่ออัลลอฮ์หัวใจตักวาต่ออัลลอฮ์งานในดุนยาของเขาเนี่ยง่ายหมดเลยอัลลอฮ์จะกำหนดให้ง่าย ไปดูนักธุรกิจอะไรต่างๆทั้งหมดลองไปดูนะมันยากเหลือเกินส่วนนี้ทำก้าวต่อไปไม่ได้เลยลองบรอหลอมให้หัวใจเนี่ยเกิดการตักวาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์สัญญาในคัมภีร์ของพระองค์ ว่าพระองค์จะทำให้ทุกอย่างง่ายได้หมดเลย เอาไปดูในชีวิตของเรานะอะไรมันยากตอนเนี้ย มีไหมผมว่ามีเป็นบททดสอบหมดเลยอะไรมันยากๆเนี่ยลองไปดูมันมี ลองสิ สักเดือนหนึ่งสักสองเดือนสักสามเดือนบริหารให้หัวใจเนี่ยมันเกิดการตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ และสิ่งที่จะหล่อหลอมที่ดีที่สุดก็คือถือศีลอดสุนัตไปด้วย แล้วภารกิจตรงนั้นมันจะง่ายได้ใครกำหนดล่ะอัลลอฮ์กำหนดให้ง่าย อัลลอฮ์กำหนดให้ปัญหาต่างๆนี่จากไป วะมัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครญาใครยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ทางออกสำหรับชีวิตที่ดี ใครที่ตันเนี่ยนะ มีปัญหาแล้วตันปัญญาว่ามันไม่มีทางออกหาทางออกไม่ได้เอาตรงนี้ไปปฏิบัติ ใครหล่อหลอมให้หัวใจเกิดตักวาต่ออัลลอฮ์แล้วปัญหาในชีวิตของเขาเนี่ยอัลลอฮ์จะมีทางออกที่ดีเสมอ ทางออกที่ดีด้วยนะไม่ใช่ทางออกที่เลว เพราะทางออกที่เลวมันมีเนี่ยจนเนี่ย ไม่รู้จะหาริสกียังไงมันจนมากๆเลยเลย ยอมทำบาปเพื่อหนีความจนมี